เฮ้ย ดีขึ้นเลยอ่ะ ปกติก็ปวดเพราะมันดีขึ้นเลยแป๊บเดียวเองอะสุดยอดเลยอะ โอ้ปกติอะ เราอะใช้เวลาอยู่ใน กับหน้าจอมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเวลานานๆอาการหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นเลยคือ Office Syndrome อาการเนี่ยก็มีเรื่องของการปวดเมื่อยแล้วก็ตึงที่คอบ่าไหล่ พอสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ยิ่งปวดมากขึ้น แก้ปัญหาเนี่ยก็คือก็ต้องไปหาหมอนวดเนี่ยเพื่อ เอ่อเพื่อนวดผ่อนคลายครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยในบางทีก็ไม่ดีขึ้น ปวดระบมมากขึ้นอีกอะ แล้วก็อาการเรื้อรังแบบเนี้ยเป็นมานานมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะมีเพื่อนอะมาแนะนำให้เราได้รู้จัก Essential Oil ตัวนี้ ใช้คู่กับ Coconut Oil เนาะเพื่อในการทา พอทาแล้วเนี่ย แปลกแปลกมากเลย ทาไปนวดด้วยตัวเองนะ ประมาณสักห้านาทีเนี่ยอาการดีขึ้นเลยอ่ะ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บอกหายปวดเลยลืมหมอนวดไปเลยอ่ะ อันนี้มันสุดยอดมากๆเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะครับที่มาแนะนำ Essential Oil ดีๆให้กับเรา นะครับในวันนั้นขอบคุณมากครับ